สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน หกห้า เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สี่ ตัวรองก็คือ สาม กับ เจ็ด ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า รูดศูนย์นะ สี่ ก็ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวจับคู่ไขว้ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เก้า ศูนย์ ก็มาจากเฉพาะกิจออเดอร์รูดเอา แปด ก็ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า หนึ่ง ก็ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า เนาะ ถ้าจะจับคู่ก็จับคู่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เนาะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้ถ้าจะรูดรวมคือรูดศูนย์เด้อ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ แปด ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ เก้า หนึ่ง ก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด สามตัวก็ เจ็ด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าจะจับคู่ไขว้ก็ตรงนี้ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับไขว้เอาเด้อบางทีก็จับตรงๆ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ อย่างนี้ก็ได้ เมื่อคืนนี้ เอ้ย เมื่อวานนี้ปกติมันไปเข้า วี ไอ พี เต็มๆเลยเนาะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ก็ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า แปด เนาะ ถ้าจะจับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด เก้า เก้า แปด เนาะ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสี่แนวทางเนาะ ถ้าจะรูดรวมก็ศูนย์ รูดศูนย์วันนี้ศูนย์สามสี่ ศูนย์ ศูนย์กับสี่ดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงปังปังเนอะ ถ้าไม่ชอบแนวทางนะคะค่อยรูดเนาะ ถ้าชอบแนวทางก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้เนาะ เมื่อวานนี้ วี ไอ พี ปกติเราไปเข้า วี ไอ พี เต็มๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกคนนะคะวันนี้เราเน้นศูนย์เนอะ ศูนย์สี่สามเนี่ยมีสามตัวนี้แหละ แต่ว่าแต่ละแนวทางมันทำออกมามันจะเป็นเลขแบบนี้เนาะพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เลขมาเหมือนกันนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลขมาเหมือนกันจะต่างกันเฉพาะเฉพาะกิจเท่านั้นนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ